สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอของช่องแก้มใสอีกแล้วนะคะ วันนี้ อี พี นี้ <laughs> ได้ต้นไม้มาอีกแล้วค่ะ ทุกคนจะวงการนี้เข้าแล้วออกยากจริงๆนะคะ แต่ว่ารอบนี้คือเป็นต้นที่แบบว่าแก้มชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนต้นที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบนะชอบนะคะ แต่ว่าอันนี้จะมีความน่ารักกิ๊กนะคะ เหมาะกับผู้หญิงมากๆเลยนะคะ อี พี นี้แล้วเราพอเราไปเจอแล้วเราก็รู้สึกว่า อดใจไม่ได้เลยนะคะ แล้วช่วงนี้เขากำลังมาแรงด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะ ก่อนที่จะถึงต้นที่ เพิ่งมาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวแก้มจะ โชว์ต้นที่ แก้มชอบนะคะ แล้วก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆกับปลูกมาตลอดเลยนะคะ นี่เลยเป็นแนวไม้เลย อันนี้เขาเรียกต้นเดฟเนาะ ต้นเดฟกระเป๋าดูดิ เลี้ยงง่าย สมัยก่อนแก้มซื้อแบบประมาณ ยี่สิบห้า บาท สามสิบห้า บาททุกคน กระถางนี้แก้มซื้อมาประมาณ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาทค่ะ เขาจะมีดอกเล็กๆ น่ารักอะทุกคน แล้วคือเนี่ยเห็นไหม แก้มเลี้ยงมาประมาณ เพิ่งได้มาประมาณอาทิตย์เดียวดูดิ อันนี้คือยอดที่เขา โผล่ขึ้นมาที่แก้มรดน้ำเขานะ เป็นเดฟกระเป๋านะคะ ใครเลี้ยงต้นนี้อยู่แก้มคิดว่าทุกบ้านน่าจะมีนะ คือเขาเลี้ยงง่ายนะคะ น่ารักด้วย แล้วก็แบบว่าดอกแบบ ทุกคนดอกแบบว่า ถ้าดอกเยอะๆมันจะแบบน่ารักมากเลย แก้มแก้มชอบมากต้นนี้ก็เลย แต่ว่ารอบนี้คือเราจะเลี้ยงจริงจังนะ ปกติแก้มก็จะแบบว่า <laughs> ห้อยไว้ที่บ้านให้พ่อกับแม่เป็นคนรดน้ำอย่างเงี้ย อันนี้คือเรามาทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ใช้อาศัยอยู่ที่แบบข้างหลังที่พักเรานะคะ มาปลูกต้นไม้นะ อีกต้นหนึ่งเลยทุกคน ต้นนี้ก็น่ารักค่ะ นี่เขาเรียกว่าเดฟกระดุมนี่นะคะ เดฟกระดุมมันมีเยอะ มันมีหลายแบบมากเลยนะ มีเดฟกระดุมเขียวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะทุกคน อันนี้แก้มเป็นเดฟกระดุมด่างนะ จะเป็นแบบ เม็ดเล็กๆแล้วเขาก็จะมีด่างอะทุกคนจะมีด่างขาวๆแบบ ขอบขอบใบเขานะคะ ถ้าปลูกเยอะๆหรือว่าเราใส่กระถางน่ารักน่ารักอ่ะ เขาก็จะแบบเกิดเร็วเหมือนกัน อันนี้คือเป็นพวกที่เลี้ยงง่ายนะ เหมาะกับผู้หญิงอย่างเรามากเลยนะคะ มันน่ารักทุกคนดู อ่า อันนี้เขาก็จะมีการโผล่ยอดขึ้นมาอยู่ อันนี้แก้มเห็นไหม เห็นใบเขียวๆอ่อนไหมคะทุกคน อันนี้แก้มเอามา มารดน้ำประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ เขาก็จะออกมาประมาณเนี้ย เนี่ยเขียวอ่อนๆนะคะ เห็นไหม แสดงว่าเขาเกิดง่ายนะ เลี้ยงง่าย สัปดาห์เดียวก็มียอดให้แก้มแล้วทุกคน นะคะ อ่า อันนี้ก็ซื้อมาประมาณหกสิบบาทถึงแปดสิบบาท จำไม่ได้นะคะทุกคน นี่ อุ๊ย จำไม่ได้ อันนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะ โอ้ย เหมาะเลยสำเอ้ย เหมาะ เดี๋ยวแก้มขอ ขอห้อยไว้ทางนี้นะ กลัวเขาเป็นอะไรนะคะ น่ารักนะคะทุกคน ใครชอบแนวนี้ก็ไปหาซื้อมา อุ๊ย เก็บสะสมได้เลยนะคะ มาถึงอันนี้ที่ตอนนี้แก้มกำลังเห่อมากเลยค่ะทุกคน เห่อแบบว่าต้องมีต้องจัดนะคะ ราคาแรงนิดนึงแต่ อืมแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วมันก็มันสามารถขยายพันธุ์ได้เองด้วย เราก็คุ้มอยู่นะสำหรับคนที่ชอบเก็บสะสมต้นไม้ด้วยแล้วก็ชอบเลี้ยงด้วยนะคะ ชาเดออ่ะเดี๋ยวแก้มโชว์ก่อน ทุกคนเห็นไหมนี่เห็นไหมเขาจะเป็นแบบรูปหัวใจเล็กๆนะคะ อันนี้เขาจะมีสอง สองแบบเลย นี่นะคะ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นสายป่านดวงใจที่คนกำลังฮิตมากๆเลยตอนนี้นะคะ ผู้หญิงแบบ ชอบซื้อกันเยอะมากเลยทุกคนจ๋า นี่เห็นไหมมันจะมีด่างเงิน อันนี้คือด่างเงินนะ ใบเขียวๆคือด่างเงินนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็น เขาเรียกว่าด่างนะคะ เนี่ยเห็นไหม เขาจะมีความด่างขาวอะไรเงี้ย แล้วมันมีความพิเศษคือ คือมันจะกลายเป็นสีชมพูได้ด้วยนะคะ ชื่อเดี๋ยวแก้มให้ดู ต้นนี้ก็ถามเอาจริงๆก็ ก็เลี้ยง เลี้ยงไม่ยากหรอกทุกคนถ้าเราใส่ใจ แต่แก้มก็กลัวมันตายอยู่นะ แต่ว่าแก้มก็จะพยายามเลี้ยงนะคะ ได้มาราคาแรงนิดนึงนะคะ เห็นไหม นี่ทุกคนจ๋า มันจะเป็นด่าง ด่างเงินเห็นไหม มันจะเป็นความด่างเนาะ อุ๊ย เห็นไหม นี่นะคะ มันจะเป็นเขียวก่อนทุกคน ถ้าเราเลี้ยงไปนานๆ สังเกตว่านี่ ถ้าเราเลี้ยงไปนานๆ เขาจะเป็นเหมือนใบนี้ค่ะ ถ้าเราเลี้ยงไปนานๆ เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเริ่มแบบว่าเงินมาทั้งใบนะคะ เงินเขาจะเริ่มมาทั้งใบ แล้วเขาจะกลายเป็นแบบทั้งกระถางอย่างเงี้ย คือต้องดูแบบ แบบใบแก่เขาแบบนี้นะ อันนี้ที่แก้มไปอ่านมาด้วย แล้วก็ดู ข้อมูลอื่นๆมานะคะ แสดงว่ากระถางนี้คือก็ที่แก้มซื้อมาเขาจะมีการตัดออกไปด้วยนะ เขาอาจจะไปขยายพันธุ์หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าด่างเงินนะ ส่วนใหญ่บางคนอาจจะแบบคิดว่าอันนี้เป็นด่างเขียว อันนี้แก้มว่ามันเป็น มันเป็น ด่างเงินค่ะ เขาเรียกด่างเงิน แล้วก็พอเลี้ยงไปนานๆใบใบสีเขียวเขาเนี่ย นะคะ เริ่มจะออกมาความเงินเขาอะจะมาทั้งใบ แล้วก็มันจะสวยมาก นี่ นะคะ เห็นไหมอันนี้มีความยาว แพงค่อนข้างแพงนิดนึง แต่ว่ามันคุ้มน่ารักค่ะทุกคน มา อีก อีกสีหนึ่ง เป็นอะไรที่แบบว่าต้องมีทุกคน กรี๊ดมาก นี่ค่ะทุกคนกรี๊ดมาก แก้มชอบมากนี่ อันนี้คือแก้มเพิ่งได้มาหมาดๆเลยได้ประมาณสามวันค่ะทุกคน อันนี้แก้มพัก พักก็คือเอ่อเขาเดินทางมาเนาะ แก้มก็พักไว้ก่อน พักเสร็จปุ๊บแล้วก็ตอนเย็นเราก็จะมาพรมๆน้ำนิดหน่อยนะคะ ก็แบบนี้เลยนี่นะคะ ความด่างเขาทุกคนดู ถ้าทุกคนไป search ดูในเน็ตนะ ใบตรงนี้มันจะมีพวกที่เป็นสีชมพูด้วย ก็คืออันเดียวกันนะคะ ด่างนี้มันด่างเดียวกัน แต่พอเราเอาไปแบบเลี้ยงดีๆ ไปตากแดดบ้าง แดดสักประมาณแปดโมงถึงสิบโมงเช้าอะไรเงี้ย แล้วก็เก็บเข้ามาบ้างไม่ให้โดนแดดแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ย ใบเขานะคะ จะกลายเป็นสีชมพูนะ แต่ว่าแก้มไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะคะ ลืมแล้ว อันนี้เราเพิ่งซื้อมาแล้วเราก็จะฝึกเลี้ยงเหมือนกันนะคะ อยากให้มันเป็นสีชมพูนะ แต่ว่าไม่น่าจะนาน ไม่น่าจะนาน เอาไปตากแดดก็ อยากให้มันเป็นสีชมพูค่ะทุกคนแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางแบบน่ารักน่ารักนะคะ นี่เลยเขาเรียกสายป่านดวงใจด่างนะ เมื่อกี้เป็นสายใจ เออ สายป่านดวงใจ ใบเงิน อันนี้ใบด่างนะคะ ได้มาแล้วสองชนิดนะคะ ทุกคน น่ารักมากๆเลย น่ารักนะคะ เป็นไงล่ะ อยากได้เหมือนกันใช่ไหมนะคะ ทุกคนลองไปหาดูนะ แล้วก็ไปหาสั่งซื้อมานะคะ ส่วนตัวแก้มก็มีมีมีจำหน่ายเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่ามีจำหน่ายน้อยนะคะ สามารถไปดูใน ไอ จี นะคะ แก้มเอ่อ plants by แก้มใสได้เลยนะคะ มีนิดหน่อยนะคะ เอาไว้ให้ทุกคนด้วย เพราะว่าชอบมากนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งทุกคนจ้าแทนแทน ทุกคนมันเลิศมาก เออ อยากให้เห็นต้นใหญ่มันจังเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าแก้มทำเป็นนะ เดี๋ยวแก้มจะแปะรูปให้ดู ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะตัดต่อเป็นไหมนะคะ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นก้ามปูหลุดด่างชมพูม่วงค่ะทุกคน นี่ใบเขาจะแบบว่าทุกคนดูสีชมพูแบบสวยมาก ทุกคนแก้มเห็นครั้งแรกคือแบบว่าชอบมากไปตามหา แต่ว่ามันหายากมากตอนนี้แล้วก็ราคาค่อนข้างแพง อันนี้แก้มซื้อมาสี่ร้อยอ่ะทุกคนคิดดู ได้ต้นแค่นี้นะคะ ถ้าแบบว่าโตขึ้นมานิดนึงก็จะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาท หกร้อยเก้าสิบบาท หรือเป็นพันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรางบน้อยเราต้องซื้อตัวเล็ก แล้วก็มาเลี้ยงให้มันโต โอเคไหม อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคน เออขยายพันธุ์เองได้ด้วยนะคะ นี่ เหมือนกับประมาณว่าถ้าเราเลี้ยงโตขึ้นมาแล้วเราก็หักชำหักชำอย่างเงี้ยได้เลยนะ นี่แต่ว่าค่อนข้างที่ใช้เวลาอยู่เนาะ ก็เหมือนต้นไม้ทั่วๆไปนะคะ นี่ทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็สามารถเด็ดชำได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุ้มอยู่นะคะเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนที่ชอบแนวนี้นะคะ ก็ไปลองหาซื้อมานะคะ นี่ ถ้าใครชอบแนวสายป่านดวงใจนะ ขอฝากติดตาม ไอ จี นะคะ Plants บายแก้มใสด้วยนะ แต่นี้เรายังไม่มีขายนะ อันนี้เราปลูกไว้เป็นของสะสมของแก้มเองนะคะ ต้นนี้เขาจะมีดอกด้วยนะ โตขึ้นมาดอกแบบชมพูแบบน่ารักอะทุกคน นี่ใครชอบแนวนี้ต้องมีให้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็มาแนะนำต้นไม้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปหากันมาปลูกเป็นเพื่อนกันนะคะ หรือว่าใครมีแล้ว หรือว่ามีวิธีเลี้ยงหรืออะไรที่แก้มพูดผิดไปนะคะ สามารถคอมเมนต์แล้วก็คุยกันได้นะคะ เอามาโชว์กันได้นะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆเลย